เนี่ยไอผมสนใจ eye contact เห็นไหม ระหว่างทำผมสนใจไอการระหว่างทำมากกว่า
เก่งมาก
ด้านหลังต่อเลยครับ
คอย
ไปด้านหลังเลย ด้านหลังก็ได้นะ จะได้ไม่ต้องทำเยอะครับ จะได้ไม่ปวดหัว
เก่งมาก
ด้านหน้าต่อเลยครับ
คอย
ผมสนใจความร่วมมือ eye contact กับทรงหูนะ อ่า แล้วเดินวนรอบเดียวครับ
เก่งมาก คอย
ถ้าเขาไม่ขยับชมเว่อร์เวอร์นะ จับตัวได้ด้วย
เก่งมา
ใช่อันนี้เก่งนะเนี่ย
ก
แต่จะเฮี้ยวหน่อย
เก่งมาก
ด้านหลังเลยครับ
คอย
นับให้นะ
เก่งมาก
ด้านหน้านะครับ
คอย เก่งมาก
วนรอบเดียวครับ
คอย
ชมเวอร์นะพี่
เก่งมาก
เออแค่นี้แหละเนี่ย